Ready Set Love
Ready
Ready Set Love
พี่จำไม่ได้นะบูเรื่องยากมาก
เกมชวนคนโสด
เอามาเชิญค่ะ
อ่ะ อันนี้ ค่ะ
Ready Set Love
เอาวันนี้มาร่วมเปิด
มาร่วมกัน
ตัว
อ่า line up ของ Netflix ค่ะ
เป็นไงบ้างคะแต่ละคน
แต่แล้วคนเป็นไงบ้าง
อัพโลก่อน
วันนี้ก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเป็นซีรีส์วันนี้เปิดตัวซีรีส์พวกเราด้วย ชื่อเรื่องว่า Ready Set Love ครับ เกมชวนคนโสด เป็นซีรีส์ที่พวกเราแล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจมากๆ ตอนนี้ก็ใกล้จะ on air แล้ว on air วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ก็พวกเรารู้สึกตื่นเต้นมากครับ
ใช่ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้ร่วมงานกับ Netflix ด้วย แล้วก็เอ่อถ่ายทำกันมาอย่างยาวนานแล้วรู้สึกว่าเออได้วันนี้ได้ปล่อยสักทีแล้ว ก็ได้ดูหลังวาเลนไทน์พอดีเลย
เรื่องราวยังไงนะคะ เกี่ยวกับอะไร
อ่ะแมน
อ่ะพี่แม่
เรื่องราวเรื่องได้ครับเรื่องราวก็เรื่องราวก็เป็นเกี่ยวกับเออโลกคู่ขนานเป็นโลกสมมุติที่ที่ถูกสร้างขึ้นมาที่ประชากรผู้ชายเนี่ยเกิดน้อยก็เลยทำให้ผู้ชายเนี่ยเออคล้ายๆกับว่าเป็นสมบัติของชาติที่แบบว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยต้องมาเข้ามาเล่นเกมโชว์เพื่อที่จะแย่ง
อ่ะพี่แมนพี่แมนอ่ะพี่แมน spoil ค่ะ อ่า ผู้ชาย
เออแย่งผู้ชายแย่งที่จะมาเดทผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เรื่องราวก็ไม่ได้มีแค่นั้นมันก็มีเส้นเรื่องอื่นๆที่มันคู่ขนานกันไปมันก็มีทั้งมุมที่เป็น
อ่า อ่า
romantic comedy มีทั้งมุมที่มันมีแบบมีปมอะไรที่มันต้องคลี่คลายต่างๆก็ ก็รับรองว่าสนุกแล้วก็ภาพสีสวยแน่นอน
อ่า
แล้วก็สดใส แล้วก็ไม่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอน เป็นเป็นเป็นซีรีส์ที่จะ on เป็นเรื่องแรกของ Netflix ปีนี้
มาเลยนี่ลูก
ค่ะ
ด้านหนูละลูกได้มาร่วมโปรเจกต์
ของหนูบทบาทอะไรยังไงในเรื่องนี้หนู
อ๋อบทบาทหนูหนูรับเป็นชาแนลค่ะ ซึ่งค่อนข้างที่จะตรงข้ามกับตัวจริงมากๆ เพราะว่าชาแนลเป็นคนที่ค่อนข้างจะ keep cool แล้วก็ keep look ค่ะ เป็นคนที่แข็งนอกอ่อนใน
ตัวจริงเป็นยังไง
ตัวจริงเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างที่จะลุยแล้วก็อยู่ไม่นิ่งค่ะ
โอเค
Energy เยอะ Energy เยอะครับ
ใช่ energy เยอะค่ะ
อ่ะของเราเป็นไงบทบาทของเราในเรื่องนี้
น้องเบลน้องเบล
เบลอะคะ
น้องเบลเบลเบลเป็นไงฮะ
ก็หลาย ๆ คนก็น่าจะเห็นใน teaser แล้ว ทุกคนก็ดูจะถูกใจเหมือนกันที่แบบเป็นแบบสาวกินเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เออรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนดูเรื่องนี้มาก ๆ เลย เพราะว่าเป็นซีรีส์แนวใหม่ของ Netflix เหมือนกัน มันมีทั้งแบบว่าแสงสีดราม่า comedy ความรักหรือว่าความตื่นเต้นคือมีครบหมดเลยจริง ๆ ก็อยากให้ดูนะคะ ใช่ค่ะ
ของบูเป็นไงลูก
ของบูใช่ไหมครับ ในเรื่องบูก็รับบทเป็นซันครับผมซันเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในแก๊ง gentleman แล้วก็ซันบุคลิกของเขาเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบดูนิ่งๆ ดูแบบเย็นชา แต่ว่ามีความปากร้ายแล้วก็กวนๆด้วยครับก็เป็น character ที่แบบผมชอบมากๆ อยากให้ทุกคนรอติดตาม
บทบาทแบบนี้เคยเล่นมาก่อนไหมบลูบทบาทแบบนี้เคยเล่นมาก่อนไหมฮะ
อะไรนะครับ บทบาทแบบนี้เหรอฮะ มันจะมีปกติ แบบอย่างนี้อย่างบทบาทผมมันจะมีความแบบปากร้ายด้วย ก็ไม่เคยเล่นมาก่อนเพราะว่าปกติแบบบางทีเราก็จะไม่กล้าพูดเนาะแต่ว่าถ้าในซีรีส์อย่างเงี้ยมันจะแบบตรงๆปากร้ายๆหน่อย
อ่า
แล้วก็มีความกวน
จิกกัดเลยเหรอบลูบทของเราเนี่ย
อะไรนะครับ
คือประมาณปากร้ายแบบจิกกัดเลยเหรอ
ปากร้ายไม่ขนาดนั้น แต่ว่ามันจะมีความแบบตรงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะของพี่แมนของพี่แมน
ของผมก็รับบทเป็นอัลมอนด์อัลมอนด์ก็เป็นพี่ชายคนโตของแก๊ง The Gentlemen อะไรเงี้ยก็จะมีความเป็นแบบ มีความเป็นผู้นำมีความเป็นเป็นแบบเป็นพี่ชายที่คอยให้คำปรึกษาน้องๆแต่ก็มีความที่แบบว่าอยากจะอยู่ในกฎระเบียบของ The Family อะไรเงี้ยแล้วก็พยายามที่จะแบบกันๆน้องๆไม่ให้ออก ใช่ครับก็ก็ประมาณนั้นครับ แต่อัลมอนด์ก็มีปมอะไรที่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 พยายามจะสะสางอยู่ซึ่งซึ่งก็ต้องไปดูกันเอาเองไปลุ้นเอาเอง
อ่า เรื่องนี้ดูยากไหมจริงเพราะเป็นเรื่องของคู่ขนานด้วยอะไรเงี้ย
จริงๆเรื่องนี้ไม่ดูไม่ยากเลยครับ คือผมว่าน่าดูง่ายมากแล้วก็แบบสนุกมากแล้วก็มันมันก็คือเพลินๆอ่ะเพราะว่ามันมีไอมีเกมโชว์อะไรต่างๆ ที่มันต้องมาแข่งกัน แล้วมันผมผมเชื่อว่าได้ยิ้มกันแน่นอนได้หัวเราะกันแน่นอน
แน่นอนฮะ ครบแสดงว่าครบทุกรสพี่แม่
ครบทุกรสครับครบทุกรส
อ่า
อ่ะให้แต่ละคนฝากก่อน
ทีทีทีนี้เดี๋ยวทีทีนี้เราจะได้ดูกันเฉพาะ Netflix Thailand หรือว่า Netflix ทั่วเอเชียหรือว่ายังไง
คือจริง ๆ แล้วเรื่องนี้ได้ดูกว่า ร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกเลยใช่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 ไม่ใช่แค่ใน
อ่าทั่วโลกเลยใช่ไหมครับทั่วโลก มันจะออกออกฉายเป็นตอนตอนหรือว่า
ออกฉายพร้อมกันหมดเลย หก ตอนวันที่สิบห้า
ครับ
กุมภาพันธ์
ทั้งหมดมีกี่ตอนอ่ะ
ทั้งหมดมี หก ตอน หกตอน
ติดตามมาฝากเลยอ่ะติดตามได้
ก็ฝากซีรีส์เรื่อง Ready Set Love เกมชวนคนโสดด้วยนะครับ ก็เป็นซีรีส์แนว romantic comedy แล้วก็เป็นซีรีส์สไตล์ใหม่ของ Netflix Thailand ด้วย ก็ on air วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ครับ ที่ Netflix เท่านั้นครับผม
ค่ะฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยครับ
ดีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
อ่ะถ่ายรูปจ้า